เอาเบิ่งเด้อคอยเด้อ คือเก่าหั่นแหละในบ้านนี่เขาเจ้าเคยเชิญไปอยู่บ่
บ่
เอ้าบ่เคยไปจักเทื่อบ่
บ่เคยไปหาบ่อยากไป
เอ้า
กันไปกับหมู่นี่คนไปนำกันนี่มักกินเหล้า เฮาบ่มักเมา
เอาถือหัวเลย
โดย
เต็มอยู่โอ้ เบิ่งเด้อลูกเด้อยับออกเด้อ ยับออกยับออกหัวหาง มีจักติ๊บเข้านะ
อันนี้ เฮากับเมีย อันนี้ลูก
คนละติ๊บแบ่งกัน
โดย
บ่
กินนำกันนี่ อันก็กินไว อันก็กินบ่ได้ไว
วันนี้พี่น้องเนาะตัดภาพมาช่วง ค่อยค่ำลงแรงเนาะอยู่กระตูบน้อย ของทางอาเดีย รู้สึกว่า สิได้ขนเสื้อผ้าหน้าแพรให้ลูกเต้าขึ้นไปนอนแล้วเบิ่งนี่พี่น้องเนาะซองไปนี่มี เสื้อผ้านี่เนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เอาเนาะก็ขึ้นอยู่กับความขยันเราแหละพี่น้องเนาะนะผู้ กำลังโจม กำลังเฮ็ดอยู่เนาะจักแม่นหยังเลยผู้ อึกตึกคือกระนองอยู่พี่น้องเนาะ เอาวันนี้พี่น้องเนาะตัดภาพเปิดกล้องมากะพอดีก็จะมาถามพูดคุยนำกันเรื่องสำหรับทางที่ดินเนาะพี่น้อง FC ก็รอติดตามอยู่ ว่าเจ้าของที่ดินหรือว่าทางลานแล้วนี่ สิขายในราคานี่เท่าไรกันแน่เนาะแต่ว่าความกว้างความยาวนี่ประมาณ10 คูณ 10นี่แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถามเบิ่งนำกันเนาะว่างแล้วบ่หรือว่าจังใดนี่ทางเพิ่นมาแล้วบ่จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ พบเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะซื้อลาบซีนมาฝากทางอาเดียก่อนมื้อนี้ ลาบซีนบัดดื่มผักบัดนี้เนาะผักเฮียพี่น้องเอ้ย ผู้ทางเอื้อยเพิ่นกำลังนึ่งข้าวอยู่เนาะ โอเคบัดนี้เนาะนี่ดูว่า เดี๋ยวกลับไปเบิ่งทางอาเดียก่อน โอ้ยเนาะนอนได้แล้วบ่นี่ นอนได้แล้ว
นี่ให้ยาไว้ถึกเนาะ
ฮะ
ได้ถึก
เอาสบายดีพี่น้องก่อน
โดย
โอ้ยเนาะป้ามาพี่มาพี่ย่างมาพี่ก่อน มายังนี่คนเครื่องของขึ้นมาเบิดเลย
โดย
อ๋อ
ดูเขานอนอยู่นี่แล้ว
นอนคืนแรกได้นี่เนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่นี่
อันนี้ศาสตร์ที่เขาซื้อมาให้บ่
โดย
โอ้นี่ยี่แม่ซื้อมาแต่ก็ต้องใส่เด้อ
โดย
บ่เสียงมอบมื้อนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โดย
ใช่นี่เนาะ
โดย
คักแล้วบ่นี่นอนมื้อแลงนี่นอนน้ำนอนกันจักคนนี่ ผู้นี้บ่
ลูกนะเฮานี่ก็
อันนี้ลูกกกเนาะ
โดย
แล้วก็ผู้นี้
โดย
แล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึง
ผู้หญิง
สองคน
โดย
เอาเท่ากับลูกสี่คนบ่นี่
โดย
เออนอนอยู่นี่
นี่เลย
เอาผู้นั้นบ่
โดย
กับผู้เนาะกับอีกผู้หนึงอยู่พุทธเนาะ
โดย อันก็ใหญ่ๆอันเอ้ย อันนี้ ยังเฮาตัดแล้วนี่
ยังบ่ทันได้ใส่บ่
โดย เฮาตัดแล้วนี่ เฮาเอา
เอาใส่นี่บ่
โดย นี่ยังเฮาอยากตัดเฮาเมื่อยเฮ็ดแล้ว <laughs> นี่เด้เฮาตัดนี่
ใช้เห็ดแบบไหน
ยังขึ้นเฮ็ดอีกนี่
อ๋อเติมออกมาตัวนี้เนาะ
โดย
ดีแล้วล่ะเนาะ
โดย
บัดนี้ก็ทวนตอนนั้นแล้วจังหาเอาอัน ผ้ามาปิดกั้นอีก
อันนี้เฮาตัดอันนี้เฮาใช้อยู่นี่รถนี่
ใช่ เอาผ้าปิดกั้นตัวนี้เนาะ
ยานพันตก หายนี่
เพราะว่าผลมันสีสาดเด้นี่
โดย
ผลสีสาดแล้วก็ต้องเอา อันผ้าวัดเบิดแล้วบ่สะเดีย
นี่เฮาตัดนี่
บ่อันแพตังนี่แบบนี้เฮาซื้อมาตัวนี้น่ะเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ
โดย
แล้วให้ใส่ผ้ากระจาดบ่ใส่
คัน
ผ้ากระจาดซื้อใหม่มาบัดบ่ใส่ไปเก็บไว้บาดนี้
เอาก็กัน ใช้ กระจาดปะอยู่นี่ก่อนก็แตกอันนี้เฮาใช้
อันน่ะใช้ อันเจ้าเฮ็ดพื้นอันนี้บ่
บ่เฮาใช้นี่เด้
เดี๋ยวผ้ากระจาดมาเลี้ยงไว้ใช่บ่
โดย
อ๋อโอเคแล้วล่ะบ่นี่น่ะ
แล้วแล้วยาน
อันบ่อันนี้เอาเก็บสังกะสีไว้ได้หาเอาไว้ผู้เดียวมันสิเตะแล้วฮะ มันแนวพัดได้หาเอาไว้ในตารางนั่นก็ได้
นี่เฮาตัดนี่เฮาอัดในรถนี่
เดี๋ยวจังปิดกั้นตัวนี้เนาะ
โดยเอ้ยติดกันเลย
ใช้อันแล้วล่ะบ่สะเอามาไว้เลยรถไปยัง นี่กับลูกชายเจ้านี่แหละ
จึกบ่
ได้อยู่ลมอยู่
นี่ เฮาไปอยู่นั่นคือยันเฮ็ดแบบ นี่แหละมาไก่นี่
ฝนตกนั่นแหละ
ฝนตกก็ไก่น่ะ
เปียกได้
เปียกกันไก่ เฮ้ยว่าให้ยันกระมอดกระมอด
กระมอด
โดย
คือยังกระมอดนะ
กระมอด กินใบนี่แหละ
อ๋อมอดยันมอดกินเนาะ
โดย โดย เฮายานเฮาอาศัยอยู่นี่เลย
เอาใส่ไปเอาเข้ามาไว้เนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวถามตัวนี้ก่อนสาเดียวใช้อันเจ้าของที่ดินเพิ่นมาแล้วบ่ ຮະ?
ຮະ?
ເຈົ້າຂອງທີ່ດິນນີ້
ມາຢູ່ເຮືອນແລ້ວ.
ເພິ່ນມາແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ໄປແມ່ ຈະໄປເອີ້ນເພິ່ນມາໄປ.
ໄປ ມາໄປ
ຊິມາຖາມນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນລາຄາເທົ່າໃດ? ເພິ່ນຊິຂາຍໃຫ້ເທົ່າໃດທີ່ດິນນີ້ໄປ?
ເອົາເລີຍ ໄປຊິນົວໄປໃຈ
ໃຫ້ຜູ້ນັ້ນກໍໄດ້ໄປນຳນະ ອັນລາວໂຈມ ໃຫ້ຜູ້ນີ້ໂຈມໄປ ລາວຊິໂຈມໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ເອົາໄປອັນ
ໂຈມໄດ້ບໍ່? ຮະ?
ນາຍ ນາຍ
ໃຫ້
ໄມ່ເປົາຈຸກີ
ໃຫ້ເມຍເຈົ້າກໍໄດ້ໄປນຳ.
ນາຍ ໄມ້ກາງນາຍ. ເອົາເລີຍ ເປົາຈຸໃນນະ.
ເອົາ
ແຍກຄຳກັນໂລດ.
ລະວັງເດີ ຄືບໍ່ໃສ່ເກີບແດ່? ບໍ່ມີເກີບບໍ່?
ມີ ອາລອດຈຸກີ.
ລະວັງຫົວເດີ. ຍົກ
ແກະ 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 ແກະ
ຕະແກະນີ້ຍົກຂຶ້ນບໍ່? ຕິດເນາະ.
ມັນກໍຍົກ ກໍຍົກ ກໍຍົກພີ້.
ຫັກພັບເອົາເນາະ. ໂອ້ ຫັ້ນເດ ໄດ້ລະ. ເອົາທາງນີ້ບັດນີ້. ເອົາ
ນີ້ຕະກິນການີ້ແຫຼະແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ເອົາ ຊ່ອຍກັນດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງແລ້ວໄວ ຊ່ອຍກັນ ຊ່ອຍກັນ. ຫັກທົບເອົາລູກ.
ແນ່ຕະແນ່.
ຫັກໃຫ້ລາວຫັກທົບເຂົາ ແລ້ວກໍຍ່າງເຂົ້າໄປໂລດ. ຫັ້ນເດ
ຕະລີ
ໂອ້ ເນາະ ຕະລີ ເກັ່ງແລ້ວນີ້.
ຕະລີໄວ້ ຫັກເຂົ້າອີກ ກໍໄວ້.
ເອົາ ສົ່ງຕໍ່ເນາະ. ລູກຊາຍລາວນີ້ກະຂໍໃຫ້ບອກເນາະ ເຮັດໄດ້ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ຖ້າເຮົາບໍ່ບອກເພິ່ນກໍບໍ່ເຮັດ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຂະຫຍັນເນາະ. ເອົາ ຈັບມາລູກ ຈັບເອົາ. ໂອ້ ໂອ້
ເອົາ
ເນາະ ພໍເຮັດໄປດຽວກໍແລ້ວດອກ. ແຕ່ຢູ່ສັງກະສີຕົວນີ້ມັນສູງເດ້. ໂອ້ ກະຕູບນ້ອຍແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວແຫຼະ. ຕອກຢູ່ ຕອກສັງນີ້ໃສ່ ນີ້ສັງກະສີປິດກັ້ນ. ເອົາ ເບິ່ງເດີ ຄ່ອຍເດີ ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ຜ້າກະຈາດນີ້ກໍຖືວ່າຍັງໃໝ່ເນາະ. ເຮົາເອົາໄວ້ໃນພີ້ໜ້ອຍດີແລ້ວ ຢ້ານມັນມອດມັນຫຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນຖືກຟ້າຝົນ ມັນເຈີຟ້າຝົນຕົກນີ້ກໍໂຢ ປົກກະຕິແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊີ້ໄວ້. ເອີ ໂຕໄກໂຕຊ່າງສີຕະໂຕ ແລະຊ່າງສີແຫຼະ. ໂອ້.
ເອົາໄວ້ໝ່ອງນີ້ ບັດນີ້ໝ່ອງໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວ ບັດນີ້ບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນວ່າຟ້າຝົນຕົກມານີ້ຍາກເດ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍາກ.
ໂອ້ ເນາະ. ໂອ້ ຫົວ ຫົວ.
ເອີ ເຢີ.
ຈະໂລຍແລ້ວບໍ່ ອາເດຍ?
ໂດຍ.
ຈະໂລຍແລ້ວ?
ຍັງ.
ຍັງຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ຍັງໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ. ຍັງໃຊ້ແຜ່ນ ຍັງໄປ ຍັງບາ ຍັງບາແຜ່ນ.
ອັນນີ້ລູກຄົນທີສາມຜູ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄົນທີສອງນັ້ນແມ່ນຜູ້ຍິງຜູ້ຢືນຫັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຊ່ ຄືຫຼາຍແຜ່ນແທ້ ບໍ່ແມ່ນ 20 ແຜ່ນພຸ້ນບໍ່ອາເດຍ?
ໝົດແລ້ວນີ້.
ເອີ ໂອ້ ເບິດແລ້ວບໍ່?
ເອີ.
ໂອ້ຍ
<laughs>
เมื่อยยิ้มหัวตลอดเราเนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกหนักอะไรก็เมื่อยก็ยิ้มคือเก่า
<laughs>
คักกี่เนาะเคยเป็นทหารบ่นี่
โดยบ่มี
ฮะ เจ้าเคยเป็นทหารบ่
บ่มี
บ่เคยบ่
บ่เคย
เป็นอันธรรมดานี่แหละเนาะ
โดยเป็นธรรมดานี่ มารับมวลเชิญนี่ ผ่านอยู่ป่าแบบนี้เขาเห็นแล้ว
เคยแหละ
เคยแล้วเขาเห็นแล้ว
โอ
แต่เป่งไฟนี่แบบนี้เป่งไฟแบบนี้
้ เห็นแล้ว
ลาวกะ <laughs> กะคนลาวเถิกผ่านนำกัน
พอนนำกันเคยพอนอยู่บ่เจ้ากะ
โดย ฮะ
เคยพอนอยู่บ่
เอารับมวลเชิญคือพร้อมกับผ่านแบบนั้นแล้ว
อันเคยไปงานดองอยู่บ่
<laughs> บ่ไปไหน
อันงานดองในบ้านนี่เขาเจ้าเคยเชิญไปอยู่บ่
บ่
เอ้าบ่เคยไปจักเทื่อบ่
บ่เคยไปหาบ่อยากไป
เอ้า
เกินไปกับโมนี่คนไปนำกันนี่ มักกินเหล้า เฮาบ่มักเมา
เอาถือหัวเลย
นั่นเฮาบ่มักเมา
อ๋อเจ้าบ่ได้กินเหล้าบ่
บ่ บ่มักได้เมาแล้วเฮาบ่อยาก
บ่มักเมาบ่มักกินเนาะ
บ่มักกิน
ยาเจ้าสูบอยู่บ่
บ่
เอาบ่ได้กินเหล้ากินยาบ่นี่
บ่
โอ้ พอมาก็บ่ได้สั่งถามอยู่ดอก
กิน กินแต่ข้าว กะมีอาหารแล้วเฮาเมื่อ
กินแต่ข้าวกับน้ำอาหารพอ
พอเมื่อโลด
โอ
บ่ได้
้
โมก็บ่มีเฮาบ่มักโม
หมู่คู่ก็บ่มี
โดย กันเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกในกันพ่อบ้านเอิ้นให้เฮาไปร่วม
อ๋อ
เหตุการณ์เฮา ในนั้นเฮามักไป
แบบว่าเวียกงานการบ้านแบบมีประชุมซี้นั่นไปเนาะ
ไปในนั้นเฮามัก ในนั้นนะ เรื่องไปให้ไปกินเฮ็ดดองเฮ็ดอันนั้นโอ้ยบ่อยาก
บ่อยากไปบ่
บ่อยากไปกับโมกับเฮาบ่อยากไป แต่เฮาเฮ็ดเวียกเฮาเลี้ยงแต่ลูก แล้ว
เฮ็ดเวียกติดงานเนี่ยหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพอ
โดย เฮาบ่มักในนั้นนะเฮา
โอ้แบบเรียบง่ายโดเนาะ นึกว่าไปงานดองงานหยังเคยไปพ้อนไปหยังซี้นะนำเขาเจ้า
โอ้ยตายแล้ว
เคยไปอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
บ่ ว่าเฮือนหมู่ อยู่บ้านนี่ หลายคนอยู่นำกัน กินเหล้ากินยา สูบยาเฮาบ่มักแบบนั้นนะ บ่มีกาโมขึ้นเฮือนเฮากันมีโมขึ้นเฮือนเฮานี่ กันเฮาได้ควายก็กินแต่ควาย <laughs> นั่น
โอ้โห <laughs>
<laughs> ว่ามีเลย
เออ
ฮอดโมก็บ่มีเลย นั่นแหละเฮานะ กันไปพ่อบ้านมาเอิ้นไปเด้อไปเฮ็ดเวียกแล้วเฮาไปรวมกันไปอยู่นี่อยู่นั่นเฮาไป
เออเนาะ ไปประชุมเนาะ
ไปชมไปนั่นนะ
อืม
เรื่องโมเรื่องคนเนี่ยเฮายอมแล้วเฮาบ่ได้ ยากติดกัน
ยากเนาะ
ติดกันนี่คนแค่รักก็มี คนชบยาก็มี คนมักเหล้าก็มีเฮาบ่มัก
เจ้าน่ะบ่มักเนาะ
โดย
เจ้าบ่ได้กินแต่ไรมาบ่พวกนี้นะ
เฮาบ่มัก
แต่ยังน้อยเป็นวัยรุ่นได้ซะ
แต่ยังในแต่ชำนี้ โมหักแพงเฮาหลายหลาย เจ้า กินบ่ เราอุ้ยเฮาบ่อยาก เจ้าอยู่เฮาเจ้าบ่อยากืนั่น
อ ม
บ่เคย แต่คนเฒ่านี่เฮาเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกตลอด นานเลยเฮาแล้วบ่มักเลย
อืม
เฮามักอยู่สำบายกันได้อาหารกินนี่ได้ข้าวกินนอนเฉยๆ บ่อุกใจบ่ออกหยังเฮา นั่น
ขอให้มีอยู่มีกินซำนี้ก็พอได้เนาะ
โดยขนาดพอแล้ว
โอ้
นั่น
เออ
ไปแต่เฮือนนี่แต่เฮ็ดให้แต่เฮ็ดชวน แต่ กันมี มักแตงเขาโปกมักแตงมีกล้วยโปกกล้วย นั่น
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ
โดย
ไปแนวนี้
ที่นี่แล้วเฮา
โอ้
<laughs>
โดยเอาเนาะ
กันได้ก็กิน
ใช้ เอาไม้ตัวนั้นเขาไว้ใช้บาทนี่เหลือสองแผ่น เอาไว้ใช้ไอเดีย เอาไปปูในเฮือนเจ้าหันเป็นหยังก่อน
เบิ่ง เบิ่งนี่ก่อน
เออ นี่เอามาปูในเฮือนเจ้านี่มา นี่แรกเขานี่
ถึกบ่นี่บ่
เออ นี่ปูนี่ปูเต็งไปรถนี่
ถึกบ่นี่บ่
ปูดีนี่
พอดีบ่
เออ
ในแม่ชีกันนี่ก็ร่วงดาวจุเตเลย นี่
ใช้เราช่วยเขาบ่เอิ้น เมียจะช่วยเขา
แต่บ่ได้ไปเตะเลยไปกี่
เอาไม้อัดนี่มา ปูนอนรถนี่
เลย
ไปให้ย้ำออกเด้อลุงเด้อ ย้ำออกย้ำออก ไปโจมมารถใช้ลูกชายเจ้า
อะไรไอ้ ก็โอเค
ฮะย้ำออกย้ำออก ย้ำออกย้ำออก
และ อันใจหันล่ะ น่ะนั่นไก่อันการจูชินวาเนี่ยนั่นไก่
เอาเข้าไปปูในแหละถือว่าเก็บไว้ก่อนเนาะ เอา
บ่ไปใช้เรื่องนากี
อันนี้
ชาลึชาลึชาลึเออเออ
ลองเอาจัดแจงเบิ่ง
เออ เออ ได้รับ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 ก็ได้จีก่อน
ชุบขึ้น
เออ
หั่นแหละเอามาอีกแผ่นหนึง ใช้รถอีกแผ่นหนึง
จีก่อนคือ
เอาเลี้ยงไว้จะซื้อบ่ตอกกะยาเด้อ
โดย
นะอีกแผ่นหนึง
ยานพันตกนี่ขมั่งแตกหมดนี่
ฮะ
เชียร์ลาล่าเอ้าแล้วเว้ย
เฮือนเรานี่มายามใดเด็กน้อยหลายเลยพี่น้อยเด็กน้อยแก่น เด็กน้อยมักเล่าว่าซั่น มักม่วน อยู่นำเรานี่ เต็มอยู่โอ้ เบิ่งเด้อลูกเด้อยับออกเด้อ ยับออกยับออกหัวหาง
แน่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 เออ
เอาลองจัดแจงเบิ่งบัดนี้ลองขยับเบิ่งอยู่ ลองแปลงเอาบัดนี้เด้อ
โดย
ให้มัน
นี่ใช้
แปลงเอาเนาะ ยับเอา เจ้า
เราคือ
จมสอบเข้าหั่นไป โอ้มีตู้ฟังอีกเนาะม่วนบ่นี่
อันนี้ ไปทำงานชื่อนี่
นี่บ่
อยากพัง
เท่าไหร่นั่นน่ะ
นี่ 700,000
700,000 ป้าโจ้
โดย
เอาจมเข่าออกมาก่อน
โดยรับกี้รับกี้รับกี้
จมเข่าแล้วเอาไม้อัดยับไปพุ่น โอเคเอายับไปบัดนี้ เอาไล่แล้วฮะเนาะ
โดย
โอเคแล้วฮะโอ้เอายับออกมาก่อนบัดนี้ โอเคแล้วบัดนี้โอ้ยเนาะอันนี้
ยังไปเอา พอเท่านะ
เพิ่นยังบ่ทันได้มาอยู่นี่เนาะ
โดย นี่ได้
เนาะพี่น้อง
หัวหน้าอันนั้น
เอาเดี๋ยวเอาเกิกน้อยก่อน เอา อันนี้ระหว่างรอเนาะพี่น้อง
เลย
ยังบ่ทันได้ มาอยู่เบิ่งคุยเรื่องที่ดิน เบิ่งเราช่วยเข้าก่อน เอาใช้บ่มีอันแนวช่วยบ่นะ
นี่ ใช้นี่แหละ มันบ่มี
กระเป๋าบ่มีบ่
โดย
กระโหลงก็บ่มี
บ่มี
โอ้ช่วยใช้แบบนี้เลยนี่ คักแล้วนี่เนาะ เอา ชิด มีจักติ๊บเข้านะ
อันนี้ เฮากับเมีย อันนี้ลูก
คนละติ๊บแบ่งกัน
โดย
ก็
กินนำกันเนี่ย อันก็กินไว้ อันก็กินบ่ได้ไว้ นั่น
แบ่งกัน
แบ่งกัน
แบ่งกันคนละติ๊บเนาะ
โดย
เอา แบ่งกันคนละติ๊บทั้งนั้นทั้งลูกทั้งนี้ทั้งผัวกับเมียทั้งนี่เนาะ
โดย
ผัวกับแม่ โอเคเอาปิดไว้วันนี้เนาะ
โดย
พากันไปทางอื่นลูกไปพากันไปทางอื่นเด้อ
ได้
เอาเองไว้แน่ข้าวสารล่มเฮียแล้วฮะ เต็งไว้ดีๆ เอานั่งลงก่อนอาเดียบัดนี้เอากับข้าวเขาซื้อมาฝาก
โดย
รับซีนเด้อ
โดย
เอาละ รับซีนพากันกินกับครอบครัวเด้อ
โดย
เนาะ เอาโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยจังว่ากันบัดนี้
โดย
ยังบ่ทันมาอยู่เดี๋ยวรออันทางอันนี้เพิ่นก่อนเนาะจักสิจักโมงแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าเฮานัดหมายแล้วก็คือว่าหั่นแหละ แต่เพิ่นสิมายามใด บ่ต้องท่าเพิ่นอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังใดก็ขอให้ได้คำตอบนำกันเนาะ ยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ยที่ซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นแบ่งให้นี่ 4-5 ล้านซะเนาะ ตามเหมาะสมสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะต่างกันอันนี้ก็เป็น พี่น้องกันแน่เนาะลูกหลาน เอา ตามนั้นแหละสะพี่น้องเนาะมีแต่ว่ายังอีกยันนาน ทั้งพ่อเสียงก็สิได้ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะความคืบหน้าเรื่องที่ดินตัวนี้ก็ ยังรอติดตามเบิ่งนำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงฮู้ พี่น้องก็ฮู้นำเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็รอติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมที่ดินพื้นนี้เนาะเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากมาถามเนาะพี่น้องเนาะมีหยังเพิ่มเติมทางบ่เสียงแจ้ง พี่แจ้งน้องแจ้ง FC นำกันเด้อพี่น้องเด้อไอ้จังใดก็ให้รับรู้นำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ ไปเนาะคลิปนี้ลาไปก่อน รออีกจักหน่อยก่อนเนาะจังว่ากัน บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี